สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ เอ่อวันนี้นะคะพี่ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเทคนิคในการใช้สีน้ำนะคะ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจลักษณะของงานสีน้ำก่อน คือสีน้ำเนี่ยมันเป็นสีที่ใช้น้ำ ในการละลาย แล้วก็ น้ำอาจจะมีส่วนในการควบคุมการไหล การกระจายตัวของสีรวมถึงความเข้มของสี อยากให้สีน้ำเนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะของน้องๆ เพราะว่าสำหรับพี่พี่คิดว่ามันเป็นสีที่ใช้ได้ง่าย ถ้าเราเข้าใจนะคะ วันนี้พี่ใช้กระดาษเป็นกระดาษร้อยปอนด์ธรรมดา ก็คือถ้าน้องเดินเข้าไปในร้านเครื่องเขียน ซื้อกระดาษร้อยปอนด์ก็คืออันนี้เลย อันเดียวกับที่พี่ เอามาทำวันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่อยากให้น้องทำความเข้าใจลักษณะของสีน้ำก่อนนะคะ สีน้ำเนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นสีที่ใช้น้ำในการควบคุมความเข้มความอ่อน อันนี้พูดแบบง่ายๆนะคะ ความเข้มความอ่อนของสีน้ำเนี่ย มันจะต่างกับสีโปสเตอร์ ถ้าสีโปสเตอร์เราอยากให้ สีอ่อนลง เราก็ใช้สีขาวในการผสมเข้าไปนะคะ แต่สีน้ำไม่ใช่นะคะ สีน้ำถ้าเราต้องการให้อ่อนลง เราจะใช้วิธีการผสมน้ำเปล่าเพิ่มเข้าไป เริ่มต้นง่ายๆให้เรา เริ่มจากสีที่เข้มก่อนก็ได้ค่ะ จากนั้นให้เราค่อยๆเพิ่มปริมาณน้ำลงไป สีก็จะอ่อนลง เพิ่มน้ำไปเรื่อยๆ ใช้พู่กันก็คือ ให้พู่กันดูดน้ำสีขึ้นมาให้เต็มนะคะ แล้วก็ระบาย ไม่ต้องไประบายทับเยอะนะคะ ก็คือระบายแล้วปล่อยไปเลยสีน้ำอย่าไปยุ่งกับมันมากนะคะ ถ้าใครสามารถทำแบบนี้ได้ ก็คือ น้องๆสามารถใช้งานสีน้ำได้แล้วนะคะ เราก็ทำในทักษะที่เรามีนะคะ ถ้าเรามีเวลาเราก็ฝึกเพิ่มเติมให้เก่งขึ้นนะคะ แค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือพื้นฐาน มากๆในการใช้งานสีน้ำนะคะ ก็คือการใช้น้ำเพื่อ ทำให้ค่าน้ำหนักของสีอ่อนลง อันนี้ใน กรณีใช้สีเดียวนะคะ ถ้าเราอยากใช้สองสี ก็ได้นะคะ ก็ได้ พี่จะเอา สีแดงกับสีเหลืองนะคะ ระบายเชื่อมกัน อยากให้น้องๆดูตรงนี้นะคะว่า มันจะมีน้ำสีนะคะที่มัน กองอยู่บนผิวกระดาษนะคะ พยายามระบายให้ได้แบบนี้ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่า เราจะได้มีเวลาในการเชื่อมสีนะคะ ถ้ามันมีน้ำสีอยู่บนผิวกระดาษเนี่ย มันจะเชื่อมสีได้ง่ายมากขึ้น โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เราก็ระบายต่อไปเลย เห็นไหมคะ สีมันก็จะไหล สีมันจะไหลซึมเข้าหากัน ไม่ต้องไปยุ่งกับมันค่ะ เราปล่อยเลย ระบายแล้วปล่อยเลย คือเรื่องความคุ้นชิน การกะปริมาณน้ำบนผิวกระดาษเนี่ย พี่บอกได้ แต่ว่า น้องๆจะต้อง ลองทำ นะคะ ลองทำด้วยตัวเอง และเราก็จะรู้ ว่าความรู้สึก ของความชุ่ม ความหมาดของกระดาษเนี่ย มันมากน้อยแค่ไหน นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเทคนิคพื้นฐานนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าเทคนิคพื้นฐานแค่นี้นะคะ ของเราเนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ย เราจะเอามาทำงานได้ยังไงบ้าง พี่จะใช้สีไม้ในการร่างภาพเป็นรูปปลานะคะ ลักษณะนะคะเหมือนวงรี แต่ว่าหัวท้ายแหลมนะคะ วาดตาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ วาดหาง ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ เราจะใช้เทคนิคที่เราเรียนไปเมื่อกี้ยังไงนะคะ ก็คือเราผสมสีไว้ก่อนเลย ละลายสีไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เนี่ยแหละ ระบายไปเลยค่ะ ให้สีมันเต็มพู่กัน ให้มันมีน้ำสี เหลืออยู่บนผิวกระดาษ ตรงไหนที่อยากให้มันเป็นสีขาวนะคะ ใช้วิธีการเว้นกระดาษไว้นะคะ เห็นไหมว่าพี่จะไม่ค่อยไประบายทับในพื้นที่ระบายไปแล้ว อันไหนระบายไปแล้วเราก็ปล่อยนะคะ ปล่อยเลย เอาง่ายๆก่อน อยากให้สีอ่อนลงผสมน้ำเข้าไปค่ะ เน้นเอาไปใช้ให้ได้นะคะ เห็นไหม ระบายต่อไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงหางปลาตรงนี้เราก็ ใช้สีเข้ม มันจะได้มี ระดับสีที่ต่างกัน อยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ น้องจะเห็นว่าสีแดงที่เราระบายในส่วนของหางเนี่ย มันเริ่มกระจายตัวเข้าไปบริเวณของลำตัว เพราะว่าทำไมคะ ตรงนี้มันมีรอยต่อเชื่อมกันอยู่ แล้วตรงเนี้ยกระดาษยังเปียกอยู่ สีก็จะซึมเข้าหากันนะคะ ก็เป็นเทคนิคของสีน้ำนะคะ เป็นธรรมชาติของสี แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะ อันนี้เป็นรูปทรงง่ายๆนะคะ พี่ก็จะไม่ได้ ร่างด้วยดินสอสีแล้วนะคะ เราอาจจะทำปลาใน ลักษณะ ที่มันมีขนาดต่างกันอะ แต่ว่าปลาตัวนี้พี่อยากจะ ให้มันเป็นปลาสองสีอะ พี่ก็ต่อไปเลย ต่อด้วยสีเหลืองไปเลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้พี่ไม่ได้ เว้นในส่วนของตาไว้ ก็เดี๋ยวค่อยมาทับด้วยสีน้ำตาลก็ได้นะคะ สองสี ทำงานได้แล้วนะคะ ทีนี้ความน่าสนใจอื่นๆ มันก็อาจจะเกิดจากการที่เราใช้ความรู้เรื่องของทัศนธาตุ นะคะ มา ช่วยให้งานเรามี ความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจ ก็ร่างภาพเลย ทำงานก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจมากที่สุดเวลาเราทำงาน โอเค เป็นปลา ตัวยาวๆ แล้วเราก็ อันนี้จะมีการแบ่งมีลายนิดนึงนะคะ มีลายนิดนึง แล้วก็พี่จะเพิ่มสีน้ำเงินเข้าไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าคราวนี้ พี่จะไม่ระบายทั้งตัว พี่จะเว้นกระดาษไว้ ทำไปค่ะ จนสุด ลำตัวของปลา เห็นไหมคะ ใช้เรื่องของจังหวะเข้ามานะคะ แล้วเราก็จบด้วย หางปลาที่เป็นสีแดง พอสีเริ่มแห้งเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่า ค่าน้ำหนักสีที่เราทำไว้อะมันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตรงไหนที่เป็นสีเข้ม อยากจะทำเป็นตาปลา เรามาเพิ่มทีหลังก็ได้นะคะ เราอยากจะมาเติมครีบทีหลังเพิ่มเติมนะคะ ก็ทำได้หมดเลย เห็นไหม เราก็ ใช้ทำงานได้แล้วนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เริ่มเรียนเรื่องของการใช้สีก่อน การควบคุมปริมาณน้ำก่อนนะคะ พอเราทำได้แล้วเนี่ย เราอยากจะวาดภาพที่มันยากขึ้น มีความซับซ้อนขึ้น เราก็ค่อยขยับไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ที่พี่ทำให้ดูนะ อย่างที่บอกว่ามันไม่จำเป็นนะคะ ที่เราจะต้องรอให้ตัวเองมีทักษะ นะคะ เยอะๆ ถึงจะเริ่มทำงานศิลปะได้นะคะ จริงๆ แค่เรามีความรู้พื้นฐานนะคะ ในการใช้สีในแบบต่างๆนะคะ อย่างสีน้ำเนี่ย ก็มีทักษะในเรื่องของการคุมปริมาณน้ำ ก็ทำงานศิลปะได้แล้วนะคะ ประโยชน์ของการเรียนจริงๆก็คือการเรียนแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ น้องๆคนไหนถ้ามีคำถามหรืออยากจะเข้ามาพูดคุยนะคะ ก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ